สวัสดีครับ สวัสดีครับแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ สวัสดี อยู่ที่นครนายกนะครับตอนนี้นะครับ พอดีว่ามี พี่น้องนะครับได้เข้ามาเรียกใช้แท็กซี่ไทยนะครับ ให้ผมตีเปล่านะครับ ในเคสนี้นะครับ ตีเปล่าไปรับที่ ปราจีนบุรีนะครับ ให้มาแค่หมุด เป็นหมู่บ้าน สุขสันต์เพลสนะครับ สุขสันต์เพลสปราจีนบุรีนะครับ ผมตีเปล่ามากรุงเทพมารับนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ เก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ ไม่มีเงินมัดจำนะครับ ก็คือไปรับแล้วก็ไปส่งค่อยไปเก็บเงินตรงที่ส่งเลยนะครับ ถามว่าเสี่ยงไหมเสี่ยงนะครับ แต่ว่าผมคุยกับน้องเขาแล้วก็คือเอาใจวัดใจกันเลยนะครับ ผมเข้าใจ ในลักษณะแบบนี้ก็คือคนมันไม่มีก็คือไม่มีนะครับ อะไรผมอยากช่วยผมก็จะประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าสมมุติเขาโกหกผมนะครับ ก็คิดให้เราสบายใจไปเลยว่า มันเป็นเวรเป็นกรรมตั้งแต่ชาติก่อนเขาทำกับเรา เราทำกับเขานะครับ เคสนี้นะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ตีเปล่านะครับ ที่กรุงเทพนะครับ มารับน้องเขาที่ปราจีน แต่ตอนนี้ยังอยู่ที่นครนายกนะครับ เดี๋ยวผมพาท่านไปรับเขานะครับ แล้วก็ไปส่งเขานะครับ เก็บเงินปลายทางนะท่านนะใจวัดใจไปเลยนะครับไปลุย ผมมาถึงแล้วนะครับ หมู่บ้านสันติสุขเพลสนะครับ ปราจีน เดี๋ยว ผมจะลองโทรหาเขา หมู่บ้านอยู่ตรงไหนเนาะ โอ้มีปั๊ม LPG ด้วย เอาแก๊สก่อนซะบ่ หมู่บ้านอ๋ออยู่ซ้ายมือนะครับ ตรงรถคันขาวๆนี่แหละ
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
เดี๋ยว ขอโทรหาเขาก่อนนะครับมึงไหน เล่นเขาไปเอาบ่ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย โอเคครับ ผมส่งน้องเขาเสร็จแล้วนะครับ จะเป็น ลักษณะฟาร์มไก่นะท่านนะ น้องมาอยู่เขาฟาร์มไก่นะครับ แถว พนัสนิคมนะครับ เขตอำเภอพนัสนิคมนะครับ ฟาร์มไก่สุรัตน์ฟาร์มว่างั้นนะครับ ดูใน Google Map นะครับ ผมจะมาบอกราคานะครับ ที่ผมมาส่งน้องเขานะครับ ก็คือตีเปล่าไปนั่นแหละนะครับ ก็มาส่งตรงนี้นะครับ ในราคา 2,500 บาทนะครับ เราตกลงกันก่อนว่าน้องสะดวกไหมอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ก็คือได้ราคานี้นะครับ แล้วก็น้องเขาก็ให้ทิปมาอีก 200 บาทนะครับ ให้ทิปมาอีก 200 บาท สรุปแล้วได้เงิน 2,700 นะครับ คุยกันนะ2,500 นะครับ 2,500 แล้วก็มาเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็เขาออกมารับนะครับ น้องท่านนี้จะเป็นต่างชาตินะท่านนะ ต่างชาตินะครับ เป็นคนลาวนะครับ ต่างชาติ แต่ถ้าไม่มีบัตรเนี่ยเขาเรียกต่างด้าวนะครับ ถึงท่านจะมาจากสหรัฐหรือว่ามาจากอังกฤษเนี่ย ท่านมาจากประเทศหรูๆเนี่ย ท่านไม่มีบัตรเขาก็เรียกท่านต่างด้าวเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เขานี่มีบัตรวีซ่าพาสปอร์ตทำงานนะครับ เราพูดเราก็ต้องให้เกียรติน้องเขานะครับ เขาเป็นชาวต่างชาตินะครับ มาจากลาวนะครับ แล้วก็ไม่มีเงินเลยนะครับ ไม่มีเงินติดตัวเลยนะครับ เพราะว่าโดนนายจ้างฝั่งปราจีนนะครับ โกงค่าแรงนะครับ โกงค่าแรง แล้วก็มาหาเพื่อนที่ทำงานอยู่ที่แถวพนัสนิคมเป็นฟาร์มไก่นะครับ เพื่อนก็ออกเงินจ่ายให้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปทำงานชดใช้เขานะครับ ก็ขอให้น้องทำงานอย่างราบรื่นนะครับ อย่าให้เขาคดโกงอีกนะครับ ก็ภาวนาอย่างนั้นนะครับ ก็ยินดีรับใช้นะครับแท็กซี่ไทยคลิปนี้ก็คงจบที่พนัสนิคมชลบุรีนะครับ รับจากปราจีนตีเปล่าไปรับนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ